ตรงนี้ก็เลยเป็นการมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีครับเพราะว่าคุณแซนได้รับความเสียหาย ครับ
จากการที่คุณจินไม่ได้มีการเอ่ยชื่อของคุณแซนออกมา ตรงนี้ก็สามารถฟ้องได้ใช่ไหมคะ
คุณดูข้อความดูครับว่ามันเป็นการโพสต์ใต้ข้อความแล้วมีข้อความพูดว่าอะไรหมายความว่ายังไงซึ่งระบุเอาไว้นะครับว่า นั่งอยู่ในรถตู้2คนใต้ข้อความนะครับมันคงเป็นคนอื่นไม่ได้ครับ
ส่วนคุณหนิงฉันก็รอให้พี่ทนายเขาดูอยู่ว่า จากการที่เขาทำเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ เข้าข้อกฎหมายอะไรบ้าง ส่วนตัวก็ถ้าพอใจคงไม่มาแจ้งความหรอกนะคะ เอ้ารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมกล้ามาพูดอะไรขนาดนี้เนาะ ข้อเท็จจริงเขาก็ไม่ได้ทราบอะไรเลยแล้วก็ รู้จักกันก็ไม่ใช่แล้วเขาเอาสิทธิ์อะไรมาพูด ตรงนี้งงค่ะ
เป็นความโกรธเหรอคะ
ก็เป็นพี่โกรธไหมคะแต่คือเรื่องเนี้ยคือเขาเป็นถึงผู้จัดเป็นถึงแบบ คนของประชาชนเขาออกมาพูดแบบนี้ออกมาชี้นำแบบนี้ ก็เลยทัวร์ก็เลยมาลงกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ
หนักใจไหมครับช่วงนี้
ไม่หนักใจเลยค่ะสนุกสนุกก็สนุกดีไปอีกแบบค่ะ
ทัวร์ลงเยอะ
ความยุติธรรมเนี่ยนะคะเขามีไว้สำหรับทุกคน
ค่ะ
เขาไม่ได้มีไว้สำหรับใครเฉพาะคนใดคนหนึ่งเจาะจง
อืม
นะคะเข้าใจตรงนี้กันใหม่นะคะ
บอกว่า
เดี๋ยวขอคุยปรึกษาคุณทนายอีกทีแล้วกันค่ะ
คงหลัก 7นะครับคงหลัก 7นะครับ
อ๋อหลักเจ็ดนะคะหลักเจ็ดหลักแปดถ้าเป็นไปได้อะค่ะ
หลักเจ็ดหลักแปดเหรอคะ
แต่ตัวเดี๋ยวนี้ไหนมันเข้าตรงนี้ต้องเข้าตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ หลักเจ็ดหลักแปดนะคะ
อ่า
ถ้าเป็นไปได้มันไม่ได้ถูก
รู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคะ7-8เนี่ยค่ะ
นะคะ ก็
มันไม่ได้เป็นเรื่องคุ้มค่านะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของการบรรเทาความเสียหายนะครับ
มันเป็นเรื่องของความสะใจมากกว่าค่ะ
อืม
กับชื่อเสียงกับสิ่งที่น้องแซนเขา
ค่ะ
อืม
โดนนะครับ
เป็นโดนอะไรบ้างคะที่ก็เห็นถูกต้องไหมคะหลังจากที่เขาโพสต์คำนั้น
ค่ะ
ทัวร์มาลงด่าฉันด่าพ่อด่าแม่มันแบบเอ้ยฉันไม่ได้ถูกแล้วครอบครัวฉันก็ไม่ถูกค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ